สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช่นเคยค่ะ ปายังคงอยู่กับต้นไม้รอบๆบ้านนะคะ ค่ะวันนี้ปาพามาดูนี่ค่ะ นี่คือต้นอโกนิมาใช่ไหมคะ ตัวนี้ชื่อว่ารัศมีเงิน แต่ประเด็นที่จะพามาดูน่ะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ มันอยู่ตรงนี้นี่เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาติดฝักนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยติดฝักเนาะ นี่ก็ติดฝักนะคะ แล้วก็ดอกนี้ก็ติดฝักนะ ดอกนี้ก็ติดฝักนะคะ แล้วก็ดอกข้างหลังก็ติดฝักเช่นกัน สรุปว่าต้นนี้นะคะ ติดฝักทั้งหมด 6 ดอกเลยนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 และ 6 ส่วนฝักนี้นะคะ ฝักนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เริ่มสุกแล้วอ่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะ เดี๋ยวไว้ปาจะทดลองเอาไปเพาะดูซิว่า เวลาต้นงอกขึ้นมาเนี่ย ใบเขาจะลายยังไงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆ คือปลาไม่ได้ผสมเองนะคะ ไม่ได้ผสมเกสรเองนะคะ เพราะว่า ปลาไม่มีเวลามานั่งทำนะคะ แล้วก็ อันนี้ที่เขาติดฝักเนี่ยคือเกิดจากแมลงนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีแมลงเยอะค่ะ แล้วก็ที่ลุ้นก็คือมันก็คงแบบลุ้นมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่ใกล้ๆกันที่ออกดอกนะ ตอนนั้นที่ออกพร้อมๆกันก็จะมี เนี่ยค่ะ เศรษฐีใหม่ นะ ที่ออกดอกพร้อมกัน แล้วก็ บัลลังก์เงิน เนี่ยนะคะ ที่ตอนนั้นที่เขาออกดอกพร้อมๆกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าสมมุติ ว่าได้ พันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการนะ มันก็จะเป็นในโทนสีนี้แหละค่ะ ส่วนลายเนี่ยก็ค่อยมาลุ้นกันนะคะ แล้วก็อ้อนี่อีกด้วยนะคะ ที่ออกดอกพร้อมกันใกล้ๆ แต่อันนี้มันไม่ใช่อโกนิมาไง อันนี้เขาเป็นไม้ในกลุ่มดิเฟนบาเกียค่ะ หรือว่ากลุ่มสาวน้อยปะแป้งนั่นแหละนะ ก็คิดว่ามันคง ไม่น่าจะข้ามสายพันธุ์นะเนี่ยค่ะ นี่มันก็ออกดอกเหี่ยวไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ก็รอลุ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ พามาแบ่งปัน เผื่อว่าท่านใดยังไม่เคยเห็นเมล็ดของอโกนิมานะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง จริงๆแล้วมันก็เวลาเขาติดฝักติดเมล็ดนั้นมันก็เหมือนพวก บอนโคโลเคเชีย อะโลคาเซีย อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็บอนสีอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็คล้ายกันมากเลยอะค่ะ ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ